เรื่องๆหลังจากทำงานมาครับผม อ่าจะเอากล้วยหอมทองครับบักพร้าวครับ ไปเพาะงานกฐินเพิ่นนะครับอยู่วัด บ้านปะคาครับบ้านเกิดตัวผมเองครับ เพิ่นจัดอยู่วัดมื้อนี้ ปีนี้เพิ่นจัดอยู่วัด เดี๋ยวไปเพาะเพิ่นครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ต้นมะพร้าวนี่ตั้งแต่ เกิดมาก็เห็นโลดเด้อครับนี่ มันสิเป็นเกือบเป็นร้อยปีแล้ววะต้นมะพร้าวนี่นี่ เออเอากล้วยหอมกับบักพร้าวมาเพาะเพิ่นครับ
ดีก็ได้บุญละ
เออเอาบุญกฐินนำกัน
ได้บุญกุศล
มื้ออื่นบ่มีเวลามานะเออเอามาไว้นี่ล่ะ
เดี๋ยวเขาเจ้าแขน
มื้อมื้ออื่นเพิ่นแขนเพิ่นห้อยเอา มื้อใดก็กฐิน
ที่สองยอดทอด
ทอดวันที่สองเนาะวันที่หนึ่งโฮมเนาะ
มึงมึง
มือฮื้อมือฮื้อ ครับ บักพร้าวแซงหนึ่งกับกล้วยเครือหนึ่ง
เออ ถ้าเขาได้เกิดบุญที่กัน
เออ มาเฮ็ดก่อนหมู่เลยนี่มาท่านก่อนหมู่มาพอโฮม ก่อนหมู่เลยนี่นี่
ดีแล้วดี
เออเราก็กินกฐินก็มาเฮ็ด
เออกันแล้วมันต้องให้กินธรรมดาล่ะ
เออ
ธรรมดา
เป็นไงคุณว่าซิวพออยู่วะ เมื่อได้สึก
มื้ออื่น
ไว้กฐินแล้วจังสึก
บ่ได้
โอ้ย เฝ้าเบิ่งกล้วยเด้อเบิ่งกล้วยเบิ่งพร้าวเด้อเขาสิมาลักกัน
ไผสิมาลัก
โอ้จักแล้วเนาะ ไปเด้อบานนี่สิกลับแล้วเด้อบานนี่
เอาเอาเอา
ไปครับรถดี
เอา
เอาเจริญพรเจริญพร
เจริญพรเพิ่นว่าเอาไปไป
เออเอาเจริญพรให้ร่ำให้รวย
ครับผม
ๆด้วย ด้วยเสียง
โอ้ย ครับ วัดเพิ่นมีพญานาคไฟครับพญานาคไฟก็มีนะครับพุทธโอ้ยนาคไฟ เพิ่นจัดไปงานลอยกระทงครับ ลอยกระทงที่นี่วัดบ้านป่าคา
ท้ายใกล้ ท้ายใกล้ๆมันเห็นงาม
อืม ครับเดินทางกลับแล้วครับผม หลังจากเอา ของมาพอมาโม่นำเพิ่นเนาะ มื้ออื่นบ่มีเวลามาครับเขาไปเฮ็ดงานที่เก่า วัดก็ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ ต้นไม้หลากหลาย บ้านเกิดบ้านเกิดมาทำบุญทำทานนำเพิ่น กลับแล้วครับโชคดีมีชัยสุขทุกคนเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยสุขทุกคนครับผม